คิมอาริส ลูกชายของอองซานซูจี อดีตผู้นำตัวจริงของรัฐบาลเมียนมาก่อนที่จะมีการยึดอำนาจโดย กองทัพ
All that's
ออกมาเปิด เผย นะคะว่า
clear is my mother has been moved. It's not clear whether she's been
แม่ มีความจำเป็นต้องพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคหัวใจนอกเรือนจำ ซึ่งตัวเขาไม่แน่ใจ ว่าจะทำได้หรือ
I have no idea where she is at the moment.
เปล่า แต่ ยืนยันว่า
There's been
อาการที่ซูจีเป็นอยู่มีอันตรายถึงชีวิตค่ะ
Close.
ปัจจุบันนี้ซูจีมีอายุ แปดสิบ ปีแล้วนะคะ และยังคงถูกควบคุมโดยรัฐบาลทหาร แต่ว่าไม่มีการเปิดเผยสถานที่ที่ตัวเธอถูกคุมขังไว้ แล้วก็ขาดความโปร่งใสในเรื่องสุขภาพและประวัติการเข้ารับการรักษา ซึ่งการกักขังเธอไว้โดยไม่มีการพิจารณาพิจารณาคดีที่เป็นธรรม รวมถึงไม่มีการดูแลด้านการแพทย์ที่ดีเพียงพอ ถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง แล้วก็ขัดต่อหลักการพื้นฐานของประชาคมนานาชาติด้วย ครอบครัวของซูจีได้เรียกร้องให้ประชาคมโลก แสดงจุดยืนปกป้องชีวิตของเธอ รวมถึงการได้รับการดูแลจากแพทย์ แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวแบบไม่มีเงื่อนไขค่ะนอกจากนี้ก็ยังเรียกร้องให้องค์กรสิทธิมนุษยชน ยกระดับการกดดันรัฐบาลทหารเมียนมา ให้ปฏิบัติตามมาตรฐานของนานาชาติในด้านมนุษยธรรม และเรียกร้องให้รัฐบาลประเทศต่างๆทั่วโลก เพิ่มระดับของมาตรการด้านการทูต และมาตรการภาคประชาชน เพื่อสนับสนุนให้อองซานซูจี แล้วก็เป็นการสนับสนุนนักโทษการเมืองคนอื่นในเมียนมาด้วยค่ะ